สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Eat Sand 2 นะ เอ้า แล้วเข้ามากินอะไรข้างๆผมนะ เอ้า โอ๊ย เปิดมาก็โดนผู้สาวแกล้งเลยนะ เกมนี้เราต้องทำอะไร อันนี้คือ เพิ่งเข้ามาเลยนะ ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง โอ๊ย โดน ด้วยเลย โอ้ เปิดมาก็ผมก็จะตายนะ โอ้ มีท่าทางเลยฮะ สามารถเปิดท่าทางได้ด้วยฮะ คือเมื่อกี้แค่เปิดคลิปไม่ทันอะไรก็โดน สาวๆรายล้อมนะ ตั้งตัวไม่ทัน เฮ้ยทุกคนเราลองไปเกาะหน้าดูไหม เทคนิคการว่ายน้ำนะ โอ้ลื่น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  โอ้ เฮ้ย นี่มันน้ำแข็งนี่นะ เราเป็นหมีขั้วโลกอยู่แล้วนะฮะ เราจะมากินน้ำแข็งกันนะ เหมือนจะเจ็บเลยฮะ กิน หิมะกันดีกว่านะ อันนี้อร่อยฮะ มันดูกรอบดีนะ ตรงนี้มีเบ็ดตกปลาด้วยฮะ เหมือนว่าจะตกปลาไม่ได้นะ นั่งได้อย่างเดียว แล้วถ้าเราลงไปตัก นี่ไง ได้จริงด้วย ว้าว เขาจะยิงผม โอ้ ตรงนี้นี่คนมากินน้ำแข็งกันเยอะนะ <laughs> ผมอยากรู้แค่ว่าถ้าเรากินน้ำแข็งมากเกินไปจะเป็นยังไงนะ เฮ้ย โอ้ เขาฆ่าผม เราจะลองไปอีกเกาะหนึ่งดูนะว่าข้างหน้าจะมีอะไร ให้เราสำรวจกันบ้าง มันไกลเหมือนกันนะ <laughs> นี่ขนาดผมกระโดดในน้ำนะฮะ ยังรู้สึกว่ามันไกลมากเลย ดูเป็นผืนดินมากกว่าตรงทะเลทรายกับน้ำแข็งอีกนะฮะ ทุกคนเรากินหญ้าได้ <laughs> งำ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  เรากินต้นไม้ได้ไหม เอ้า โอ้กัดไม้ เจ็บนะ เราจะมากินหญ้ากินต้นไม้กันนะ ว้าว ในแก้วนี่คือ เขียวปิดเลยนะ งำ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  โอ้ อันนี้อร่อยอะ <laughs> เรากินหญ้าได้นะ ทำไมมันฟังดูแปลกๆนะ เรามากินไม้ตรงนี้ได้ไหม ว้าว เรา กินไม้ได้นะ โอ้ ตรงนี้กินแล้วไม่เจ็บนะ กินไม้ได้ สุดยอดไปเลย โอ้ เจ็บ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  เรามาอันนี้คืออะไร นี่ Pill the Philosophy Worm นอนฮะ อันนี้คือนอนแล้ว กินหนอนเลย กินได้อะ นี่แน่ ทุกคนมันเป็นสีขาวอะ แล้วเราจะมากินก้อนหินกันนะ โอ้เจ็บครับ ทุกคนเราจะมาลองกินลาวากันนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงนะ ทำไมผมตักไม่ได้ นี่โอ้โอ้โอ้ ทำไมผมไฟไหม้ โอ้กินแล้วติดไฟนะ เราจะมากินแมกมากันนะ ทุกคนแมกมากินได้ ถ้าขึ้นไปข้างบนจะเจออะไร เราไปดูกันดีกว่านะ ทุกคน ถ้าเรากระโดดลงไปมันจะเป็นยังไง ผมอยากจะรู้มากเอาละทุกคน เราจะกระโดดลงไปในปล่องภูเขาไฟกันนะครับ 3 2 1โอ้เจ็บ เจ็บนะ แต่ว่า เลือดลดช้ามากครับ <laughs> งั้นผมก็ต้องลองกินดูสิ ผมก็ไม่น่าไปลองกินเนี่ยเนาะ โอ้ตรงนี้คนเยอะมากครับ ชลมุนอะไรกันตรงนี้นะ เขามากินกล่องกัน โอ้โห ทุกคนก็ตักทราย โอ้สาวๆลายล้อมมาตรงนี้ โอ้โอ้ ตักไปก็เจ็บไปนะ ตอนนี้เราเติมใกล้ครบแล้วนะ โอ้ครบแล้ว เอ๊ะทำไมทุกคนไหลแล้วผมแปลกๆนะ เขาจะแกล้งผมนะ เราต้องแกล้งเขากลับนะ โอ้ย โดนจนได้นะ โอ้ย เขาจะแกล้งผมนะ ตักไปโดน damage ไป คือ ผมพูดไม่ถูกเลยผมโดนอย่างนี้แล้ว เขิน ดูก็โดน ผู้หญิงแกล้งนะ เดี๋ยวผมจะลองข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งดูนะว่า ฝั่ง ทางนั้นจะมีอะไร รอเราอยู่หรือเปล่า กระโดดไปแล้วกันนะ <laughs> มันดูไกลมากเลย โอ้ ที่นี่ สวยนะฮะ งำงำงำ เฮ้ยเรามากินน้ำได้ไหมอะ ตักไม่โดนนะ เฮ้ยคน ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะ ถ้าเรา ลองกินทรายก้อนนี้ดูจะเป็นยังไง โอ้ มันแข็งเกินไปครับไม่ดีทุกคนผมเจอ ไอรอนแมนฮะ มีไอรอนแมนด้วยเหรอ ว้าว เขาไม่ได้ขายอะไรเลย The Shack Chick ไอรอนแมนในทะเลทรายมัน แปลกๆนะ แต่ก็ ผมว่าดูเท่ดีนะเกมนี้ยิ่งเล่นยิ่งเจออะไรแปลกๆนะ ตะกี้ก็โดน สาวๆแกล้งตอนนี้ก็เจอ ไอรอนแมนนะ ผมยังไม่ได้ไปเข้าบ้านหลังนั้นเลยเนี่ย Change to the game โอ้ มันก็เป็นร้านขายของยังไงอย่างนั้นเลยนะ นี่เรากินเก้าอี้ได้ด้วยนะครับเนี่ย โอ้ กินแล้วเจ็บซะด้วย งั้นผมลองกินเพลนอิดดูได้ไหม เฮ้ย อิดจริงๆด้วย อิดแข็งนะกินแล้วเจ็บแต่เกมนี้ทำให้ผมชอบซ้ายขึ้นมากเลยฮะ งำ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 ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เข้ามาเพื่อกินทรายและก็โดนแกล้งนะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมจนถึงตรงนี้นะครับ บ๊ายบายครับผม งำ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 